สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นวันนี้เรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหนแล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ 7 เหรียญ Hermit Death ตอนนี้นะคะพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้จะรู้สึกว่าคุณกำลังกลับมาซ่อมแซมเยียวยาจิตใจของตัวเองกำลังกลับมาปรับปรุงทัศนคติแล้วก็กู้ความรู้สึกพังๆที่มันจบไปให้ฟื้นคืนมา คุณเพิ่งจบจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมานะคะ บางคนอาจจะจบมาแล้วอย่างน้อย 9 เดือนขึ้นไป แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขามันยังอยู่ที่เดิม มันยังไม่ได้หายไปไหน คุณยังคอยตามติดดูชีวิตของเขาอยู่ แต่ในตอนนี้คุณก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้ว คุณไม่ได้รอคอยเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันยังมีอยู่ความรักความคิดถึงความเป็นห่วง แต่คุณก็ไม่ได้คิดที่จะรอให้เขากลับมา เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้ว และคุณจะต้องกลับมากู้ร่างกายจิตใจของตัวเองให้ฟื้นคืนกลับมาให้เร็วที่สุด คุณจะต้องกลับมาเป็นคุณคนเดิมที่สดใสและมองเห็นอนาคตของตัวเอง มองเห็นความสำคัญของตัวเองมากกว่าคนอื่นให้เร็วที่สุด นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในวันนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้กันนะคะ ราชาถือไม้เท้า จะรู้สึกว่าเขากำลังรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณ คนคนนี้เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ แต่ติดความมีอีโก้ ติดความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง เขาอาจจะเคยพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ จนทำให้เขาไม่อยากเสียหน้าถ้าหากต้องทักทายคุณมาก่อน หรือถ้าหากเขาทักทายคุณมาก่อน นั่นอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขายอมคุณ คนคนนี้เลยเลือกที่จะรอให้คุณเป็นคนติดต่อไป รอให้คุณเป็นคนทักทายเขาไป แต่จ๋ารู้สึกว่าความอดทนของเขามันใกล้จะหมดแล้วนะคะ The World คนคนนี้อาจจะมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือเป็นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้ คนคนนี้นะคะ คุณกับเขาเคยทำงานด้วยกัน เคยทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างด้วยกัน ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆ แต่กิจกรรมหรือสิ่งที่คุณทำด้วยกัน มันก็สามารถทำผ่านโลกออนไลน์ได้ ดังนั้นคนคนนี้กับคุณเคยเป็นคนที่ทำงานด้วยกัน ถึงจะเป็นคนทางไกล แต่ก็มีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำร่วมกันผ่านโลกออนไลน์ ดังนั้นความผูกพันของคุณกับเขาในช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นเพราะเราทำงานด้วยกัน หรือเราทำกิจกรรมในสิ่งสิ่งเดียวกัน มันเลยเผลอสร้างความกดดันให้แก่กันและกัน เพราะว่าเป้าหมายของคุณกับเขา บางครั้งจ๋ามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งกว่าเขานะคะ ความโดดเด่นความเก่งของคุณ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ตัวเองไม่ดีพอ มันเลยสร้างความกดดันให้กับเขา และเขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณมันทำให้เขา ไม่สามารถที่จะเฉิดฉายหรือโดดเด่นได้เลย ดังนั้นนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบกรับความกดดัน จนทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาได้ในวันนั้นนะคะ เด็กถือเหรียญ แต่จ๋ารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขาดหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะขาดความรัก ขาดการเติมเต็ม ขาดความเข้าใจในตัวเอง บางคนเขามีดีในตัวเองนะคะ แต่เขาแค่ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วมองว่าคนอื่นดีกับตัวเองเสมอ รวมถึงตัวคุณด้วยก็เช่นกัน บางครั้งเขาก็เผลอเอาตัวเขามาเทียบกับคุณ แล้วมองว่าตัวเองด้อยค่าต่ำต้อยมากกว่าคุณ หลายๆ ครั้งเขาเลยพยายามกดคุณด้วยคำพูดหรือการกระทำ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่าหรือคุณต่ำต้อยกว่าเขา แต่ในตอนนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยทำมาทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่ผิด มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรทำกับคุณ ดังนั้นในตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ เขาอยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้ง ดังนั้นในตอนนี้สิ่งที่เขาคิดจะทำนั่นก็คือการพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณ คุณจะได้เห็นการเรียกร้องความสนใจจากคุณนะคะ ซึ่งจะไม่ใช่เป็นการทักทายคุณมาในทันทีในตอนนี้ เหมือนที่บอกว่าเขากำลังรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณ แต่เขาจะไม่ติดต่อมาก่อน ดังนั้นเขาอาจจะทำการเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีที่ประชดประชันให้คุณเห็น หรือทำผ่านคนอื่น หรือพูดอะไรผ่านคนอื่นให้เข้าหูคุณ เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าเขาต้องการความเห็นใจ เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณ หรือบางคนอาจจะตรงกันข้าม ทำให้คุณรู้สึกว่าเขากำลังมีความสุข เพื่อทำให้คุณมองเห็น และรู้สึกโกรธเกรี้ยวกับความเป็นเขา เพื่อทักทายเขามา เพื่อที่จะต่อว่าหรืออะไรก็ได้ เพื่อทำให้เกิดบทสนทนาขึ้น ดังนั้นคุณกำลังจะได้เจอการเรียกร้องความสนใจจากคนคนนี้นะคะ Temperance แต่สมมุติว่านะคะ แต่ถ้าหากสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมด ถ้าหากเขารอให้คุณติดต่อไป คุณก็นิ่ง คุณก็เงียบ คุณก็ไม่ติดต่อ เขาเรียกร้องความสนใจจากคุณแล้วคุณก็ไม่ทำอะไร คุณไม่ให้ค่าเขา สิ่งที่เขาจะทำต่อไปนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงจากการคนนั่งรอ เปลี่ยนมาเป็นคนที่ทักทายติดต่อคุณมา และเขาจะเข้ามาถามคุณว่าคุณเป็นอะไร คนคนนี้จะเดินหน้าเข้าหาคุณอีกครั้ง ถ้าหากคุณไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยกับการเรียกร้องความสนใจของเขา คนคนนี้เขาจะไม่ยอมให้คุณนิ่งเฉยกับเขานานไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าหากเขาทำแล้วทุกๆอย่างแล้วไม่มีผล คนคนนี้จะเดินหน้าเข้าหาคุณด้วยตัวเขาเองค่ะ 2 ดาบ จ๋ามองว่าไม่เกิน 2 อาทิตย์นับจากนี้ หรือให้นานที่สุดไม่เกิน 2 เดือน หรือภายในเดือนธันวาคมนะคะ ความอดทนของคนคนนี้จะหมดลง คนคนนี้จะเดินหน้าเข้ามา หาคุณ จะเดินหน้าทักทายมาพูดคุยกับคุณ และเขาจะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นกับคุณ หลังจากที่การรอคอยของเขามันไม่เป็นผล การเรียกร้องความสนใจของเขามันไม่มีคุณค่า คนคนนี้จะใช้เวลาเร็วที่สุดคือภายใน 2 สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ แต่ไม่เกินเดือนธันวาคมนะคะ ที่คนคนนี้จะเริ่มกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์อีกครั้ง 6 ไม้เท้า และในครั้งนี้นะคะ เขามั่นใจนะคะว่าเขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณได้ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองมาก เขาถึงได้รอคอยคุณได้ เพราะเขาเคยคิดว่าคุณรักเขา คุณให้คุณค่ากับเขา แต่ถ้าจากพลังงานของคุณ คุณก็เคยเป็นคนแบบนั้นจริงๆ แต่ในตอนนี้พลังงานของคุณที่เปลี่ยนแปลงไป เขายังไม่รู้ เพราะคุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจบแล้ว และคุณกำลังจะกู้ร่างกาย กู้ความรู้สึก กู้สภาพจิตใจของตัวเองกลับคืนมา ดังนั้นความมั่นใจของเขามันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ แต่เขายังมีความมั่นใจนะคะว่าถ้าหากเขากลับมาง้อคุณ หรือกลับมาพูดคุยทักทายกับคุณ คุณจะต้องมีความดีใจและมีความยินดีที่ได้พูดคุยกับเขา นี่คือความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ The Empress แต่สาเหตุจริงๆที่เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป เพราะเขารู้ดีนะคะว่า ในชีวิตของเขา เขาจะไม่มีวันได้เจอใครที่ดีไปกว่าคุณอีกแล้ว คุณคือคนเดียวที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คุณคือคนที่มีคุณค่ามากที่สุดตั้งแต่เขาเคยเจอมา ดังนั้นไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขา เขาก็ไม่เคยเจอใครที่ดีเท่ากับคุณ ดังนั้นการที่จะสูญเสียคุณไปจากชีวิตมันเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากทำ บางครั้งมันก็เหมือนคนเห็นแก่ตัวนะคะ เพราะว่าบางช่วงบางเวลาเขาก็อยากไปตามหาความฝัน หรืออยากไปคบหาอยากเปิดใจคุยกับคนอื่น แต่เขาก็ไม่อยากเสียคุณ เขาอยากให้คุณรอเขาอยู่ตรงนั้น ซึ่งมันก็เป็นนิสัยที่ไม่น่ารักและเขาก็ไม่ควรทำ แต่ถ้าจากความคิดของเขาคุณเป็นคนที่สำคัญและเป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เขาเคยรู้จักใครๆมานะคะ The Fool แต่ถามว่าจะให้เขากลับมาชัดเจนกับคุณในตอนนี้เขาก็ยังทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าเร็วๆนี้เขาจะกลับมา take action กลับมาทำอะไรในความสัมพันธ์ แต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาชัดเจนกับคุณ ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาเป็นคนรักคุณ เพราะในตอนนี้จ๋ารู้สึกว่าเขากำลังมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสด มีความสุขกับชีวิตที่เขาเลือกในปัจจุบัน เพราะสถานะในปัจจุบันของเขากับคนอื่นมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะที่ชัดเจน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ Friend with benefit หรือ one night stand ก็ได้ ดังนั้นคนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ แต่ยังไม่พร้อมที่จะเสียคุณไป ราชินีถือไม้ ราชินีถือถ้วย และที่เพราะเป็นและที่เขายังไม่พร้อมที่จะเสียคุณไป แต่ก็ไม่อยากให้ความชัดเจน แต่มั่นใจว่าจะกลับมาดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ได้ นั่นเป็นเพราะว่าเขามั่นใจว่าคุณรักเขามากๆ และจ๋าก็มองเห็นนะคะว่าคุณเคยรักเขามากจริงๆ แต่นั่นคือคุณในอดีต คุณในวันนี้คุณกลับมารักตัวเองเป็นแล้ว และจ๋ารู้สึกว่าความมั่นใจของเขามันอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับคุณในตอนนี้ ที่ผ่านมารวมถึงตอนนี้เขาเชื่อนะคะว่าคุณรักเขา และคุณยังรอเขาอยู่ตรงนี้เสมอ ดังนั้นเขาถึงอยากไปใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่แล้วค่อยกลับมาในวันที่เขาพร้อมที่จะหยุดในวันที่เขารู้สึกเหนื่อย แต่ในระหว่างนี้เขาก็แค่อยากย้อนกลับมาสะกิดคุณเอาไว้ดึงคุณเอาไว้ไม่ให้คุณหายไปไหนเท่านั้นเอง นี่คือความรู้สึกของเขาเพราะเขามั่นใจว่าคุณรักเขามาก 6ถ้วย พลังงานของการอยากกลับมา เขาอยากกลับมาจริงๆนะคะ แต่เหมือนที่บอก ถ้าการกลับมาของเขาในช่วงปีนี้ ยังจะเป็นการกลับมาที่ยังไม่มีสถานะและยังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจน แต่ในอนาคตข้างหน้า ถ้าหากเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว คุณเปลี่ยนแปลงไปแล้ว คุณไม่ได้เป็นคนแบบที่เขาเข้าใจและรู้สึกแล้ว จ๋าจะรู้สึกว่าเขาพร้อมจะเปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเองนะคะ จากแค่อยากกลับมาเช็คเรตติ้ง อาจจะเปลี่ยนเป็นอยากกลับมาจริงจังและพร้อมที่จะหยุดที่คุณ ดังนั้นจากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมา เขาจะหยุดหรือไม่หยุดที่คุณ มันอยู่ที่พลังงานของตัวคุณ ว่าคุณจะทำให้เขามองเห็นว่าคุณอยู่ตรงนี้หรือไม่อยู่แล้ว ถ้าหากเขาสัมผัสได้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ คนคนนี้ก็จะกลับมาแค่เช็คเรตติ้งแล้วก็จะหายไป แล้วกลับมาอีกครั้งในวันที่เขาเหนื่อยล้า แต่ถ้าหากเขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่อยู่ตรงนี้แล้ว คุณไม่รอเขาแล้ว คุณไม่ใช่คุณคนเดิมอีกต่อไป คนคนนี้จะเริ่มคิดใหม่ แล้วกลับมาทำทุกอย่างให้จริงจัง และจะหยุดอยู่ที่คุณในทันที ดังนั้นถ้าจากสถานการณ์ของไพ่ในตอนนี้นะคะ ถ้าหากคุณยังอยากได้คนคนนี้กลับมา และอยากให้เขากลับมาเร็ว คุณต้องพยายามปล่อยวางและนิ่งเฉยแล้วไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลย ให้เขารู้สึกว่าคุณปล่อยวางเขาแล้วจริงๆ แล้วคุณจะได้เขากลับมาเร็วขึ้น แต่ถ้าหากคุณใจอ่อนยอมให้โอกาสเขาในทันทีหรือให้โอกาสเขาง่ายๆ คนคนนี้จะกลับมาแล้วจะหายไปอีกครั้งนะคะ The Hierophant และสาเหตุที่เขาพร้อมจะอยู่ที่คุณในวันที่คุณไม่สนใจเขาแล้ว นั่นเป็นเพราะเขารู้ไงคะ เหมือนที่จ๋าบอกว่าเขารู้ดีว่าไม่มีใครดีเท่ากับคุณอีกแล้ว ในชีวิตนี้เขาจะไม่มีวันเจอใครที่สมบูรณ์แบบเท่ากับคุณ ไม่มีวันที่จะเจอคนแบบคุณได้อีกแล้ว ดังนั้นเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอย่างแน่นอน เพียงแต่เขาต้องแน่ใจแล้วจริงๆว่าคุณจะไม่อยู่ตรงนี้ เขาจะเสียคุณไปจริงๆ คนคนนี้ถึงพร้อมที่จะหยุดและจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่กับเขา The Emperor The Emperor ขึ้นมาคู่กับ The Empress คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ คุณกับเขาไม่สามารถตัดขาดกันได้ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน สุดท้ายคุณกับเขาก็จะต้องวนหากันเสมอ ตอนนี้เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวของคุณว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบในรูปแบบไหน หรืออยากให้มันไปต่อในรูปแบบไหน ถ้าอยากให้เขาหยุดในทันที คุณก็ต้องนิ่ง คุณก็ต้องเฉย คุณต้องไม่ทำอะไร แต่ถ้าหากคุณยังใจอ่อน ยังยอมให้เขากลับมาง่ายๆ คุณก็ต้องยอมรับกับการวนกลับมาของเขาและการหายไปของเขาอีกครั้ง แต่สุดท้ายไม่ว่าจะยังไง เลิกกันกี่ครั้ง หายกันไปกี่ครา คุณกับเขาก็จะต้องวนเวียนกลับมารักกันเสมอ คุณกับเขายังไม่ขาดจากกัน นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ 10 20 30 คนที่เกิดวันที่ 12 22 ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ